สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำผัดหมี่ซั่วเจกินกันครับ เป็นสูตรง่ายๆสำหรับเจปีนี้เลยครับ เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อันดับแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปครับ รอจนร้อนพอร้อนแล้วนะครับ ก็ใส่เห็ดหอมแห้ง เอาไปแช่น้ำนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ขนาดพอดีคำครับ นำมาผัดสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ให้เริ่มสุกแล้วก็มีกลิ่นหอมครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่กะหล่ำปีลงไปได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นผักอะไรก็ได้ที่ชอบนะครับ ผัดจนเริ่มสลดก่อนครับ ใส่แครอทลงไปครับ จากนั้นเราจะผัดผักจนเริ่มสุกครับ พอเราผัดผักมาเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่เส้น ซึ่งเป็นเส้นหมี่ซั่วที่ต้มไปแล้วนะครับ ต้มแค่พอสุกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำมาผัดอีก ก่อนต้มนำไปแช่น้ำให้นุ่มก่อนนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสเห็ดหอมเจครับ ผงปรุงรสเห็ดหอมเจครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมครับ จากนั้นผัดทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วก็ผักสุกตามชอบได้เลยครับ ผัดเรื่อยๆนะครับ เส้นจะนุ่มสวยแบบนี้เลยครับ ถ้าเราลวกจนเส้นเละเกินไปมันจะไม่น่าทานครับ พอเราผัดมาจนทุกอย่างสุกดีเรียบร้อยก็จะเป็นอันเสร็จนะครับสำหรับเมนูผัดหมี่ซั่วเจง่ายๆสำหรับเจปีนี้เลยครับ เพื่อนๆอย่าลืมลองทำกินกันดูครับ อัตราส่วนผมเขียนให้ที่ท้ายคลิปนะครับ ใครอยากได้เมนูเจอะไรคอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ เก้า วันติดเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ